นะครับพ่อท่านอิ่มวัดทุ่งนาใหม่พิปูน นครศรีธรรมราชนะเดี๋ยวผมให้ท่านนะให้ท่านได้ดูเหรียญนะที่เขาส่งตัวอย่างมาให้ผม นะแล้วมีแนวโน้มที่ kampeenews จะลงใต้นะนะมีแนวโน้มนะครับว่าจะลงใต้แต่ว่า ไม่รู้ว่า นะไม่รู้ว่าจะได้ลงนะลงหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวก็ต้องดูกันต่อไปนะครับนะต้องดูกันต่อไป นะอ่ะนะเหรียญ นะเหรียญพ่อท่านอิ่ม นะพ่อท่านอิ่มปัญญาวุฒโธ วัดทุ่งนาใหม่อำเภอพิปูน นะนครศรีธรรมราชนะตัวอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะนะให้ท่านดูตัวอย่างนี่เหรียญ เป็นเหรียญเจริญพร เจริญพรร้อยหกปี นะเจริญพรร้อยหกปี นะมาดูหน่อยฮะ นะมาดูหน่อยนี่ โอ้โห นี่เนื้อทองแดงรมดำเขาอะนะทองแดงรมดำเขาแม่จริงๆผมอยากจะกลับกล้องให้ท่านดู แม่เหรียญเขาสวยมากเลยนี่ทองแดงรมดำเขานะ นี่ฮะ รุ่นนี้ผมไม่แปลกใจทำไมยอดเขามาดีเหลือเกินเพราะว่าเขาสวยอะนะสวยนี่ด้านหน้าฮะ เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้อ่ะพรุ่งนี้ผมจะกลับกล้องให้ดูนะนะวันนี้ไม่กลับนะนะวันนี้ไม่กลับกล้องนะครับเพราะว่าฉากหลังมันมันดูแล้วไม่ไม่เหมาะนะยังไม่เหมาะไม่ควรในการกลับกล้องนะพอแล้วพอผมผมส่องกล้องด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยนะผมจะให้ นะให้ท่านดูผ่านรายการของ นะของคุณแดงฮะนะให้ดูหน้าหลังเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมนะอธิบายให้ดูนะมาดูดูง่ายๆเอาดูเนื้อ เนื้อเงินนะเนื้อเงินโอ้โห นะเก็บรายละเอียดได้ดีมากเลย นะเก็บรายละเอียดได้ดีมากนะพ่อท่านอิ่มวัดทุ่งนาใหม่นะครับ เจริญพรบน นะนี่ฮะ ร้อยหกปีเจริญพรร้อยหกปี นี่ฮะ นี่เนื้อเงินนะ นะเนื้อเงินนะเนื้อเงินตรงอย่างนี้นะเขาจะเป็นแบบลักษณะเหมือนกับว่านะเป็นแอ่งอะนะเป็นแอ่งนะครับแล้วก็นะตุนะองค์หลวงปู่เนี่ยนะองค์หลวงปู่เนี่ยนะคือนูนออกมานะนูนออกมานี่ นะครับเดี๋ยวมาดูเนื้อนะเนื้อนี้โอ้โหเนื้อนี้นี่ นะทองแดงผิวไฟ นะทองแดงผิวไฟโอ้ฮะ นะทองแดงผิวไฟเขาก็ก็สวยอ่ะ นะก็สวย นั้นโลหะแต่ละอย่างเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยนะ บางที่ไม่เหมือนกันเขาบอกว่าผิวไฟบางผิวไฟก็ไม่เหมือนนะนะนี่อย่างนี้ผิวไฟเดี๋ยวมีทีเด็ดนะมีทีเด็ดที่มีอยู่เนื้อหนึ่งที่เป็นทีเด็ดอันนี้ทองแดงผิวไฟฮะ นะทองแดงผิวไฟแล้วมาดูนี่ นะนวโลหะนะนวโลหะนะอันนี้เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่าเอามาเนื้อชนวนก่อนเนื้อชนวนนะบางคนเลือกชนวนนะจริงๆชนวนนะฮะชนวนแอ่งกระทะใช่ไหมครับใช่ฮะนะนี่เนื้อชนวนฮะ นะเนื้อชนวนเนื้อชนวนเนี่ยส่วนใหญ่นะที่เขาทำเนื้อชนวนเนี่ยมันเป็นมันเป็นโลหะที่มีส่วนผสมของอะไรหลายๆอย่างนะครับ นะมีส่วนผสมของอะไรหลายๆอย่างมีนะมีนะที่เขาไปเอา เอามวลสารต่างๆเนี่ยมาใส่นะฮะนะเป็นชนวนเก่าอะไรเก่าเนี่ยนะอย่างสมัยเมื่อก่อนเราจะเห็นนะนะชนวนพระกิ่งเก่านะที่ปกติเนี่ยพระกิ่งเนี่ยเวลาเขาหล่อเนี่ยมันจะเหลือก้านไง นะมันจะเหลือก้านแล้วเอาก้านนะมาหล่อใหม่นะเอาก้านมาเทใหม่อะไรใหม่ท่านเคยไปดูเขาเทเททองคำไหมล่ะ นะเหรียญน่ะนะเทก้านนะเททองคำปุ๊บเนี่ยมันจะเหลือก้านนะนะเหลือก้านแล้วก็เอาก้านมาเทอีกนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าก้านมันก็ทองคำอ่ะ นะทองคำอ่ะนะถ้าเกิดไปเอาทองนะก้านเหลือเกิดใครเอาก้านโอ้โหทองคำหายเลยนะ <laughs> ก้านก็มีคุณค่าเอาก้านกลับมาเทใหม่ฮะนะเอามาเทใหม่แล้วก็เทเป็นองค์นี่ นี่ นะเนื้อชนวนโอ้เนื้อชนวนเขาน่าเก็บอ่ะ เขาน่าจะน่าเก็บมากเลยเพราะว่าออกเป็นแบบนะเนื้อออกเป็นแหมคล้ายๆเหมือน นะจะดูแล้วนะมีทั้งมีทั้งเนื้อออกเขียวๆนะนะมีเนื้อเขียวๆเนื้อแดงๆอยู่ในเนื้อของขององค์พระนะ นะนี่สวยมาก นะสวยมาก นะครับนะสวยมากเดี๋ยวเดี๋ยวประเด็นนี้เดี๋ยวว่ากันนะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะนะคุณวัดเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับนี่อันนี้สิอันนี้ที่น่าสนใจนะนวะโลหะพายเงินนะที่วิ่งอยู่เนี่ยนวะโลหะเนี่ยจริงๆเป็นเนื้อนิยมนะยอดนิยมนะ นะเนื้อยอดนิยมนะนวะเนี่ย นะมีส่วนผสมของทองคำเนี่ยอันนี้เขามีพายฮะนะพายเงินนะวิ่งอยู่ในองค์พระเนี่ยเนี่ยเนื้อนี้จะได้รับความสนใจนะพอสมควรทีเดียวนะเนี่ยนะนวะพายเงินอันนี้เขาเขาให้มาเขาให้มาเป็นตัวอย่างดูสองเหรียญเลยทำไมเขาให้มาดูสองเหรียญเพราะว่านะตัววิ่งเนี่ยนะวิ่งในผิวเนี่ยจะไม่เหมือนกันแต่ละองค์เนี่ยนะตัวพายเงินเนี่ยที่จะไปวิ่งอยู่ในเหรียญเนี่ยแต่ละเหรียญจะไม่เหมือนกันนะจะอยู่กันคนละจุดคนละจุดเนี่ยอย่างนี้นะครับนี่นะอ่ะนี่ผมให้ดูก่อนสำหรับเหรียญของพ่อท่านอิ่มวัดทุ่งนาใหม่พิปูนนะส่วนรายละเอียดเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับเอานี้เอาตัวอย่างให้ดูก่อน นะเอาตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับอ่ะ นะครับนะคุณวัดอาจารย์ว่าหลวงพ่อทองจะแซงหลวงพ่อพัดไหมครับไม่แซงฟันธง ไม่มีโอกาสแซง นะไม่มีโอกาสแซงหลวงพ่อพัดแล้วไม่มีเกจิองค์ไหนมีโอกาสแซงหลวงพ่อพัดอีกเลยในพศนี้ ไม่มีครับ นะไม่มี เพราะว่าต่อไปเนี่ยการสร้างวัตถุมงคลไม่เหมือนกับการสร้างวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัด แล้วโดยสิ้นเชิง ไม่มีใครทำลายสถิติหลวงพ่อพัดลงได้ ไม่มีหรอกครับ นะฟันธงได้ไม่มีครับ เพราะว่าไม่มีอะไรจะเอื้ออำนวยเท่ากับยุคหลวงพ่อพัดแล้วครับ ยุคหลวงพ่อพัดเนี่ยผมบอกว่านะออนไลน์เขาก็อำนวยฮะ ออนไลน์อำนวยแล้วจังหวะอำนวย มันหลายๆอย่างมันมาผสมกันนะครับ แล้วพอไหลพอมาถึงยุคนี้เนี่ยไม่มีโอกาสจะเป็นอย่างนั้นอีกแล้วฮะ หนึ่งก็คือว่าเราจะเห็นว่ายุคหลวงพ่อพัดเนี่ยเป็นยุคที่ออนไลน์เฟื่องฟูมากออนไลน์ฝั่งบ้านฟ้า เขามีครบเลยนะมีครบในการรองรับทุกอย่าง การไลฟ์สดก็ทำอะไรกันแบบโอ้โห นะทำแบบคึกคักมากนะตอนนั้นเนี่ยยังไงก็เอื้อฮะ นะเอื้อแล้วคนที่เข้ามาอยู่เนี่ยเข้ามาตอนนั้นนะผมบอกนะ ตอนที่เข้ามาตอนนั้นที่คนเข้ามากันเยอะๆตอนนี้ถอยออกไปแยะ ที่คนเข้ามากันเยอะตอนนั้นเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยวัยรุ่น แล้วคนที่เข้ามาเล่นพระใหม่ๆเนี่ยเขาเพิ่งเข้ามากัน ผู้สร้างก็เพิ่งเข้ามา เขาเข้ามาตอนไหนฮะเขาเข้ามาตอนหลวงพ่อรวยวัตโก ส่วนใหญ่ทั้งผู้สร้างหลายคน นะการนะแล้วคนที่มาทำอาชีพนี้วัยรุ่นที่เข้ามาส่วนใหญ่เข้ามา ในยุคของหลวงพ่อรวย วัตโกอันนั้นเป็นแรงบันดาลใจหลายคนเนี่ยทำธุรกิจด้านเนี้ยได้เพราะว่าได้บารมีหลวงพ่อรวยวัตโก พอได้บารมีหลวงพ่อรวยนะมีเขาเรียกว่ามีเขาอะนะมีเขามีหน้าตัก คือได้หน้าตักมาแล้วเนี่ยนะครับก็เอาหน้าตักเนี่ยมาลงของหลวงพ่อพัด คือคือนะคือกำไรจากตรงนั้นเนี่ยนะโยกเอามาลงหลวงพ่อพัด นะบางคนถึงขนาดเอามาสร้างบางคนถึงขนาดเอามาต่อก็คือเอามาเช่าต่อจองต่อแล้วก็ปล่อยต่อตอนนั้นบอกตรงๆนะครับความคึกคักหลวงพ่อพัดเนี่ยถือว่าคึกคักที่สุด เมื่อปีหกหนึ่งผมจะบอกให้ปีหกหนึ่งเนี่ยยังไม่คึกคักเลย ยังไม่คึกคักหลังจากปีหกหนึ่งเป็นต้นมาหกสอง หกสาม หกสี่ หกห้าหลวงพ่อพัดคึกคักมาตลอด ถึงขนาดว่ามีการสร้างเปิดจองเนี่ยนะครับนะแค่สมัยเมื่อก่อนแค่ลายเส้นเปิดจองมายอดเต็มแล้ว เปิดเนื้อมายอดเต็ม คือของหลวงพ่อพัดนะไปได้แทบทุกรุ่นตอนนั้นนะ เราต้องดูนะครับ ดูองคาพยพ ดูบริบทของหลวงพ่อพัดที่ขึ้นมา